เจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง แสงเดือนกวิกุลสาว UDON IN SWISS ค่ะมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเดินเล่นค่ะ สิมาเดินชมแม่น้ำในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นแม่น้ำรอยค่ะ ที่อยู่หมู่บ้านแถว Sins ค่ะบ่ไกลจากข้ามหมู่บ้านที่สาวอุดรอาศัยอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็อากาศก็แดดก็บ่หลายค่ะ อากาศก็เย็น คนก็ออกมาย่างเล่นกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็เลยว่า เอ๊ะเห็นทางเมืองไทยเฮาฝนตกน้ำท่วม ก็เลยคิดฮอดน้ำค่ะพี่น้อง ก็เลยคิดว่าสิมาเบิ่งแม่น้ำอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์กันค่ะ ติดตามกันเด้อค่ะมื้อนี้ ไปเที่ยวกันค่ะ ไปเดินเล่นนำกันค่ะ กับสาว UDON IN SWISS ไปกันค่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นทางขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเด้อค่ะ เป็นสะพานเก่าแก่ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่ง history ไปเบิ่งเรื่องราวของสะพานนี้กันค่ะพี่น้อง ไปนำกันค่ะ แยกข้างสะพานทางซ้ายทางขวาก็สิเป็นถนนเลียบแม่น้ำเด้อค่ะสำหรับคนที่มาเดินเล่นเดินออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายขี่จักรยานค่ะ เป็นถนนสาธารณะค่ะพี่น้อง อันนี้ฝั่งทางซ้ายมือเด้อค่ะ ตรงไปก็สิเป็นสะพานข้ามแม่น้ำรอยค่ะ ฝั่งทางพี้เป็นทางข้ามค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามสิเป็นหมู่บ้าน Sins ค่ะพี่น้อง ชื่อแม่น้ำเด้อค่ะ แม่น้ำนี่ชื่อว่าแม่น้ำรอยส์ทางขวาก็สิเป็นถนนเลียบแม่น้ำค่ะสำหรับให้คนมาย่างเล่นกันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นอีกสะพานหนึ่งค่ะ เป็นสะพานที่อยู่ติดกันค่ะ เชื่อมออกมา ก็บ่แน่ใจว่าเฮ็ดสะพานนี้มาเพื่อหยังค่ะ ก็เพื่อที่ให้คนได้มีพื้นที่ย่างข้ามแม่น้ำเพิ่มขึ้นล่ะค่ะ ก็สิเป็นป้ายสำหรับอัน info เด้อค่ะ ว่าถนนเส้นนี้ไปฮอดไสใช้เวลาเท่าใด ทางซ้ายมือก็สิไปฮุนเดนแบกดอฟแล้วก็โรสครอยกีซิคอน ทางขวาก็สิไปบรุกเคมุลเลาเบรมการ์เทนมูลีไปโอเบลุงฮอฟเฟินค่ะ ทางขวาค่ะ และนี่ก็เป็นตำนานนะคะของสะพานนี้ค่ะ ที่เขาเขียนไว้ค่ะ เป็น history เป็นเรื่องเล่าเป็น story ของสะพานค่ะ ข้างสะพานเขาเจ้าก็สิปลูกดอกไม้เด้อค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นถนนสะพานค่ะ สมัยก่อนเขาเจ้าใช้สะพานนี้สำหรับขับรถผ่านไปมาค่ะสำหรับข้ามแม่น้ำแต่ว่ากะหลายปีมาแล้วค่ะ ที่เขาเจ้าได้ยกเลิกบ่ให้ขับรถผ่านค่ะ อันนี้ข้อมูลสาวอุดรบ่ได้ศึกษาเด้อค่ะ ต้องขอโทษหลาย ๆ เห็นบ่ค่ะ เป็นสะพานเก่าแก่สร้างด้วยไม้ เห็นไม้บ่คะพี่น้อง เห็นคือเห็นหลังคาบ่ค่ะ เฮ็ดด้วยไม้เบิดค่ะพี่น้อง สะพานนี้อยู่ Sins เด้อค่ะพี่น้อง คันโตนอาเก่าค่ะ นี่ก็สิเป็นด้านทางขวาของสะพานเด้อค่ะก็สิตีไม้กระดานปิดสนิทเลยค่ะพี่น้อง น้ำไหลเชี่ยวค่ะพี่น้อง น้ำไหลเชี่ยวแต่ว่าน้ำใสค่ะพี่น้องบ่ค่อยลึกปานใดค่ะ ระหว่างแม่น้ำก็สิมีต้นไม้ขึ้นเป็นระยะระยะเด้อค่ะ ตลอดสายของแม่น้ำเลยค่ะพี่น้อง ธรรมชาติสวยงามค่ะพี่น้องเฮาลงไปเบิ่งแม่น้ำใกล้ๆกันค่ะพี่น้อง ตามสาวอุดร in Swiss มาค่ะ สะพานดอกไม้ค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ โอ้ตาลายพี่น้องน้ำไหล เห็นบ่ค่ะตรงที่สะพานกลางน้ำค่ะเขียนว่าสร้างตั้งแต่ค.ศ. 1809ค่ะพี่น้อง จักปีแล้วค่ะปีนี้มัน 2000 เนาะค่ะเนาะ สะพานนี้มีอายุ211ปีพี่น้องคันวางสันแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันค.ศ. 2020 211ปีค่ะพี่น้องพาดจิโท และนั่นก็สิเป็นสะพานปูนสะพานเหล็กเด้อค่ะ หลังจากที่เขาสั่งสะพานที่เห็นข้างหน้านี้เรียบร้อยแล้วเขาก็ยกเลิกบ่ให้ขับรถผ่านสะพานใหม่ค่ะพี่น้อง เป็นสะพานคู่ขนานค่ะ อันนี้เป็นสะพานที่ใช้ปัจจุบันค่ะ สะพานเหล็กสะพานปูนพี่น้อง แม่น้ำเขาเจ้าก็กว้างอยู่ค่ะชื่อว่าแม่น้ำรอยส์ ก็มีปลามีหยังอยู่เด้ค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็มาตกปลาตกหยังอยู่สิเป็นปลาของประเทศเขาเจ้านะคะฟอเลยเลย ที่สาวอุดรรู้จักเลยค่ะส่วนอย่างอื่นก็จำบ่ได้ค่ะ อันนี้ถือว่า น้ำบ่สูงนะคะเพราะว่าน้ำบ่เต็มฝั่งค่ะ พี่ค่ะฝั่งค่ะ ก็ประมาณเกือบเมตรครึ่งค่ะจังสิเต็มฝั่งล้นฝั่ง แต่ว่าช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกลิ้นซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ตกหนักค่ะ คันช่วงที่เป็นนาฤดูฝนฝนตกหนักกะน้ำหลากขึ้นมาฮอดพี่ล่ะค่ะหม่องสาวอุดรนั่งอยู่ น้ำก็ท่วมขึ้นมาคือกันค่ะเห็นใต้สะพานบ่ค่ะพี่น้อง ไม้นี่เป็น อย่างหนาเลยค่ะพี่น้องมั่นคงแข็งแรงสะพานไม้ค่ะ สาวอุดรยืนอยู่ใต้สะพานค่ะพี่น้อง อันมาถ่าย ให้เบิ่งค่ะ โอ้ไม้มีแต่ อันใหญ่ๆพี่น้องแล้วเบิ่งค่ะ อยู่ใต้สะพานเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากลงไปใต้สะพานแล้วเราขึ้นมาบนสะพานกันค่ะ มาเดินชมบรรยากาศบนสะพานกันค่ะพี่น้อง ข้างหน้าเป็นสะพานสร้างใหม่เนาะค่ะ โอ้ น้ำไหลเชี่ยวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ไหลแห้งอยู่ค่ะ อีกฝั่งทางหนึ่งค่ะ ของสะพานเก่า ส่วนอันนี้สะพานใหม่ค่ะ ตอนนี้เฮาพากันอยู่กลางสะพานกลางแม่น้ำเลยเด้อค่ะพี่น้อง อยู่กลางแม่น้ำค่ะ เห็นวิวปะค่ะพี่น้องเฮาอยู่สูงเติบอยู่เด้อค่ะ กลางแม่น้ำ วิวทางซ้ายมือ พระอาทิตย์ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ท้องฟ้ามื้อนี้เป็นจั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่ค่ะ ตอนนี้ SAO UDON IN SWISS ข้ามแม่น้ำมาฝั่งทาง Sins แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามก็เป็นฝั่งทางข้ามค่ะ ไปทางข้ามค่ะ ข้ามมาเรียบร้อยแล้วค่ะ หม่องนี้เขาเจ้าก็สิมีหม่องจอดรถค่ะสำหรับคนที่มาย่างเล่นค่ะ เป็นหม่องจอดรถสาธารณะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS แหน่เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ